มาแล้วมาแล้วจ้า ปลุกตลาดมาแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ ขายดิบขายดี สวัสดีค่ะทุกคน How are you? Welcome to ปลุกตลาด Gentleman Hello สวัสดีค่ะ
Hello Jenny สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ
Good morning. How are you, sis?
พี่แม ทธิว
How are you? Good?
โอ้ I'm fine, yeah.
Yeah. ได้กันนี่บอกว่าพี่เพิ่งไปเพชรบุรีมา
พี่แมทไปเพชรบุรีมา
เป็นเพชรบุรีได้ของดีมาเพียบเลยนะ ผมนี่ลุ่มหลงในดงตาลเลยครับ ได้มีโอกาสไปที่ชุมชนบ้านไร่กลางมานะครับเป็นชุมชนตาลที่แท้จริงเลย
ชุมชนบ้านไร่กลางเพชรบุรี
ผมนี่ไปเจอทุ่งนาป่าตาลนะฮะ
ป่าตาลเรียกได้ว่าแบบต้นตาลเยอะไปหมดจนเป็นป่าตาลเลยอย่างนี้
ถูกต้องฮะใหญ่มาก ๆ เลย ถ่ายรูปสวยถ่ายเซลฟี่นู่นนี่คือแบบว่าเด็ดมาก ๆ เลย เป็นบรรยากาศที่น่ารักและน่าไป จะมีเป็นจุดชมวิวนะครับ มีชื่อว่าทุ่งนาหัวล่อนะฮะ
ทุ่งนาหัวร่อ
Yeah สามารถไปแล้วก็ถ่ายรูปจะเห็นทั้งทุ่งนาต้นตาล แล้วก็เห็นภูเขาด้วย มันคือรอยต่อระหว่างสองอำเภอนั่นคืออำเภอท่ายางกับอำเภอบ้านลาดนั่นเอง
ค่ะ โอ้ท่ายางแล้วก็บ้านลาดอย่างนี้
ใช่มีนี่ทองม้วน
โอ้ย
ผมทำมากับมือเลยนะ
เป็นทองม้วนทำจากน้ำตาลโตนดด้วยนี่ทองม้วนกินทองม้วนปุ๊บแล้วเราต้องตบด้วยน้ำอร่อยอร่อย
ถูก น้ำตาลสดสิจ๊ะ
นี่ น้ำตาลสดเลย
Cheers.
เชียร์
Have a good day. อร่อยมากนะ
หวานแบบใครที่อยากลุ่มหลงในดงตาลแบบพี่แมทธิวก็ไปได้เลยเราจะไปเราต้องติดต่อใครยังไงคะพี่แมทขา
ว้าว ติดต่อโดยตรงได้เลยฮะ ที่ชุมชนบ้านไร่กลางนั่นเอง
นี่อุ้ยเลิศมาก
ไปกันนะ อร่อยมาก
ดีจริงๆขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่สนับสนุนที่ท่องเที่ยวดีๆแบบนี้ไปแล้ว goodbye
บาย
thank you พี่แมทธิวค่ะ
สวัสดีครับ Cheers.
ตายแล้ว